นี่เราสั่งของมาแล้วนะ เรามารีวิวตามสะดวกที่เรารีวิวเนี่ยแหละนะ ตามสไตล์ของผมเนี่ยแหละ แบบกันเองเลยฮะแบบบ้านๆเลยนะ ไม่ต้อง พื้นก็อาจจะไม่สวยหน่อยนะ เป็นวางเครื่องไม้เครื่องมือ อันนี้ก็กล่องด้านล่างเดี๋ยวจะมารีวิวอีกคลิปหนึ่ง อันนี้ผมสั่งเป็น หมวกคลุมหมวกไอ้โม่งนะ เป็นสีออกน้ำตาล เชิงน้ำตาลหรือเปล่า ไว้ใช้ทำงานนะทำงานทั่วไปนี่แหละ งานตากแดดตากฝน ห่อหน้า นะบังฝุ่น เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย ตอนนี้ก็ใส่แล้วนะ เดี๋ยวจะ สลับ นี่ นะ เป็นแบบนี้ ห่อหน้ามิดชิด นะกันฝุ่น มีที่ปิดจมูกตรงนี้ด้วยกันฝุ่นนะ เป็นหมวกคลุม เหมือนกับหมวกไอ้โม่งนะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะ สมมุติว่าเราจะเปิด ให้เห็นจมูกเห็นปากเนี่ย แล้วก็ ดึงตรงนี้มานะ ดึงตรงนี้ลงมาปุ๊บ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ด้านข้างก็สวยงาม นะ ก็ผมก็สั่งร้านค้าออนไลน์เนี่ยแหละนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ไปดูใต้คลิปนะ ทุกคลิปเลยนะ เดี๋ยวผมจะ ไปดูใต้คลิปของผม เดี๋ยวผมจะทำ แนบร้านค้าออนไลน์ไว้ให้นะ แล้วก็ปิดอย่างนี้ เวลาเราทำงาน แล้วก็ใส่คู่กับแว่นตานะ บังแดดบังลม บังฝุ่น ได้ ผ้านี่เขาบอกว่าเป็นผ้าที่จะใส่แล้วเย็นสบาย โอเคมันก็เป็นสบายนะ กัน UV ได้ กันแสงแดดได้ โอเคตามนั้นครับ นี่สีนี้ ถึงแล้ว เดี๋ยวจะใส่ให้ดู ก็รีวิวแบบบ้านๆไปเลย นี่นะ ก็ถึงแล้วใช้งานได้อยู่ดูแล้ว ก็ ผ้ายืด ดูแล้วน่าก็คงกระชับดีอะเพราะว่าผมใส่ไปแล้วรอบนึง นี่นะคุณสมบัติเขาก็บอกว่ามันเป็นผ้าแบบที่เป็นแบบใส่แล้วเย็นสบายระบายอากาศได้ดีนะ ก็ เอาไว้ใช้งานนะ ใส่ทำงานทั่วไปนะ บังแดดบังฝนกันฝุ่น นี่นะ เนื้อผ้าก็ดีนะเป็นหมวกไอ้โม่งคลุมในตัวเลย พอใส่ไปแล้วมันจะคลุมหัว แล้วก็เป็นเหมือนหมวกไอ้โม่งแหละนะคลุมหัวในตัว บังฝุ่นได้แล้วก็เปิดตรงจมูกออก ให้เหลือแต่ช่วงปากแล้วก็สามารถพูดคุยได้สะดวกนะ เขาตัดเย็บมาดีมากๆเลยนี่ก็ เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ ฝาก คอมเมนต์กดไลค์พูดคุยกดแชร์ได้นะครับ นี่นะเนื้อผ้าก็จะเป็น ประมาณนี้แบบนี้ก็สามารถเปิดนี่ออกแล้วก็พูดคุยได้นะเป็นผ้าแบบบังแดดบังฝน บังฝุ่นกันฝุ่นกันแดดกัน UV ได้นะ ก็สวยงาม